สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่งานป่าไม้ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีนะคะ ในส่วนของงานแปลงเพาะชำกล้าไม้ป่าชายเลนนั่นเองค่ะ วิธีการทำในการเพาะชำกล้าไม้ป่าชายเลนจะเป็นอย่างไร เราจะเพาะพันธุ์กล้าไม้แบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามชมกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพบกับพี่วิทยากรจากงานวิชาการป่าไม้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หลา
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมครับผมนายกำจัดคุณาเกื้อนะครับเจ้าหน้าที่งานป่าไม้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ
ม
บริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับเอ่อเป็นบริเวณแปลงเพาะชำกล้าไม้ป่าชายเลนนะครับ เอ่อวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยนักเรียนนักศึกษา หน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนเนี่ยนะครับได้นำกล้าไม้ป่าชายเลนเนี่ยนำไปปลูกในพื้นที่ของตนเองนะครับหรือว่าพื้นที่นากุ้งพื้นที่ว่างเปล่านะครับที่มีปัญหาการด้านเสื่อมโทรมนะครับและเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะทรัพยากรทางด้านป่าชายเลนนะครับ พันไม้ที่เราจะนำมาเพาะนะครับผมก็จะมีพวก โกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่ปลาสักดอกแดงและก็โปงแดงเป็นต้น
ค่ะ ส่วนวิธีและขั้นตอนในการเพาะชำกล้าไม้ ป่าชายเลนจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ
ครับสำหรับ ฝักที่นำมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นฝักของโปรงแดงนะครับ ลักษณะของฝักโปรงแดงเนี่ยจะมีสีคล้ำเป็นฝักแก่นะครับ แล้วลักษณะตรงปลายยอดเนี่ยจะมีป้องสีเป็นเหลืองๆนะครับอ่าเมื่อเวลาเราถอดหมวกออกมาเนี่ยก็จะเห็นปลายยอดของเขานะครับที่เป็นยอดใบอ่อนนะครับส่วนวิธีการเราปักชำนะครับเราก็ใช้ด้านโคนด้านนี้นะครับปักลงไปในถุงเพาะชำนะครับผม
ค่ะ พี่หลามคะและวิธีการชำกล้าไม้ป่าชายเลนของเราเนี่ยค่ะ
ครับผม
มีวิธีการชำอย่างไรบ้างคะ
อ่านะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องเตรียมถุงเพาะชำก่อนนะครับอ่าอย่างที่เห็นนี่ที่อยู่ด้านแปลงนี้ครับเราก็กรอกดินนะลงถุงเพาะชำนะครับแล้วก็นำมาอ่ามาลงแปลงนะครับเพื่อให้ปรับสภาพก่อนนะครับจากอาศัยน้ำขึ้นน้ำลงของน้ำทะเลเนี่ยปรับสภาพให้เป็นดินเค็มนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ เราก็จะเอาฝักเนี่ย จิ้มลงถุงเพาะชำนะครับผม พันไม้ป่าชายเลนนะครับ เมื่อเรานำมาปักลงถุงเพาะชำนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็สามารถนำไปแจกจ่ายนะครับนำไปปลูกได้แล้วนะครับ
ผ่านไปแล้วนะคะ กับวิธีการเพาะชำกล้าไม้ป่าชายเลนของเรา ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการเพาะชำกล้าไม้ป่าบกของเราค่ะ ว่าจะมีวิธีการทำเป็นอย่างไร ขั้นตอนในการทำจะเป็นแบบไหน และวัตถุประสงค์ของเราคืออะไร เดี๋ยวเราพบกับพี่หลามได้เลยค่ะ
ครับ ก็บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่เพาะชำกล้าไม้ป่าบกนะครับ ซึ่งก็มีทั้งไม้ยืนต้นและไม้ประดับนะครับ วัตถุประสงค์นะครับหนึ่ง ส่งเสริมนะครับ ให้ประชาชนหน่วยงานราชการ หน่วยงานภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้นำกล้าไม้นะครับ ไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง พื้นที่ว่างเปล่านะครับสองเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อน โดยเฉพาะ ทรัพยากรทางด้านป่าไม้นะครับสาม เป็นการส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะชำกล้าไม้นะครับผม และพันไม้ที่นำมาเพาะชำได้แก่ ยางนา ตะเคียนทอง พยุง ชมวง ต้นแต้ว และนอกจากนี้ยังมีไม้ประดับ เช่น เข็มแดง ชาดัด เป็นต้น
ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการเพาะชำกล้าไม้ป่าบกนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างคะ
อ่านะครับผม เอ่อวิธีของเรานะครับ คือเราก็จะมีวัสดุของเรานี้ใช้นะครับ ก็จะเป็นดินดินนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวสองชนิดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราใช้อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม
โอเคค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จปั๊บแล้วก็มากรอกเอ่อลงถุงเพาะชำนะครับแล้วอัดที่แน่นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เราก็มาจัดจัดเอ่อจัดเรียงลงแปลงนะครับ พอจัดเรียงลงแปลงเสร็จปั๊บ แล้วเราพอได้ไอ้ก้าไม้นะครับ อ่า อันนี้เป็นก้าก้าไม้ที่เราเพาะนะครับ อันนี้เป็นต้นเสม็ดแดงนะครับ อ่า เป็นก้าที่พร้อมย้ายลงถุงเพาะชำแล้วนะครับ นะครับ วิธีการย้ายก้านะครับ เราก็ถอนก้ามานะครับ อ่า วิธีนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ไม้ อ่า ใช้ไม้เป็นไม้ตะเกียบได้เป็นเป็นแหลมๆนะครับ แล้วเราก็ปักชัยลงไปในถุงแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ฟ้านรูให้มัน มีรูนิดนึงนะครับ ผม ประมาณสัก เอ่อ สิบห้าเซนประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาก้าเนี่ยที่มันมีด้านล่างนะครับ จิ้มลงไปแบบนี้นะครับ
โอเค
แล้วเราก็ปิดแบบนี้นะครับเนี่ย
เสียบลงไปแล้วก็ปิดรูเลย
อ่า ครับผม แบบนี้ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์แล้ว ครับผม อ่า ง่าย
งั้นน้องโชว์ขอลองทำมั่งนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ ครับ อ่า ทิ่มเข้าไปนะครับ เราต้องฝานนิดนึงนะครับ
โอเค
ครับ อ่า จากนั้นเราก็เอาด้านที่มีรากนะครับ ทิ่มลงไป ครับ เอ่อ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วครับ บีบ บีบสี่มุม อ่า โอเคครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะพี่หลามคะและวิธีการขอรับพันธุ์กล้าไม้ของเราเนี่ยค่ะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
ครับผมหลักเกณฑ์ในการขอรับกล้าไม้นะครับ อันดับแรกเลยครับหนึ่งตรวจสอบชนิดกล้าไม้ที่ต้องการปลูก สองเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกให้พร้อมสามมายื่นคำขอและมารับกล้าไม้ได้ด้วยตนเองนะครับ กล้าไม้ของเรานะครับ จะเริ่มแจกตั้งแต่เดือนมิถุนามิถุนายนนะครับ เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนไม่ต้องเอ่อดูแลในเรื่องของการรดน้ำนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับนำบัตรประชาชนตัวจริงมาแสดงนะครับเอ่อขอรับกล้าไม้ได้ไม่เกินสองร้อยกล้าต่อคนต่อปีนะครับ และสามารถค้ากันได้นะครับ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนครับทำหนังสือจากหน่วยงานของท่านที่ยื่นขอรับกล้าไม้นะครับ สามารถติดต่อขอรับกล้าไม้ได้ตามวันเวลาราชการนะครับ
ค่ะและล่าสุดนะคะเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะทางศูนย์เราก็เลยได้มีการปลูกฟ้าทะลายโจรนั่นเองนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะ น้องโชก็หวังว่านะคะว่าทุกๆคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเพาะชำกล้าไม้ป่าชายเลนแล้วก็การเพาะชำกล้าไม้ป่าบกนะคะแล้วก็ท่านไหนที่สนใจนะคะที่จะขอรับพันธุ์กล้าไม้นะคะก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หลามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ